สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูก็มาในธีมอะไรเนี่ย มาในธีมอะไร นางฟ้าใช่ไหม ไม่ใช่นะลูก ไม่ใช่นางฟ้า เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว น่าจะดูออกเนาะแม่มดเนาะธีมแม่มด เพราะว่าครูเนี่ยชื่นชอบเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์วันนี้ก็คือจะขอเล่นใหญ่สักหน่อย เล่นมาในธีมของแม่มด โอเค มาเข้าสู่เรื่องของเราเนาะคราวที่แล้วในคลิปที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการบวกและการลบกรณฑ์ที่สองไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มีบวกมีลบก็ต้องมีคูณกับหารด้วยถูกไหมลูกมีคูณกับหารด้วย วันนี้เราก็จะมาขึ้นในหัวข้อการคูณและการหารกรณฑ์ที่สองนะคะ หลักการคล้ายๆการบวกและการลบเลยลูก หลักการคล้ายๆกันเลย คือ นักเรียนดูนะ ถ้านักเรียนมีกลสองกลหรือมี square root สอง square root คูณกันอยู่แบบนี้ นักเรียนสามารถรวบสอง square root นี้ให้เหลือแค่หนึ่ง square root ได้ และนำเลขของสอง square root นั้นมาคูณกันใน square root เดียว การหารก็เหมือนกันลูก ในทำนองเดียวกัน การหารก็เหมือนกัน มีสอง square root ใช่ไหม ยุบรวมให้เป็น square root เดียวเลยลูก ยุบรวมให้เหลือแค่หนึ่ง square root แล้วก็นำเลขข้างใน square root แต่ละ square root น่ะ มาอยู่ในแค่ square root เดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันมากขึ้นดีกว่าเนาะ อ่ะ การคูณและการหารนะลูก ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง ข้อนี้ทำยังไงดี เริ่มต้นยังไงดี ง่ายมากเลยลูก เห็น square root สอง square root คูณกันอยู่ เราก็นำสอง square root นี้รวบมาเป็นแค่หนึ่ง square root พอ เราจะได้เป็น square root ห้าคูณกับ สี่สิบห้า สอง รวมเป็นหนึ่ง โอเคไหมสองรวมมาอยู่ใน square root เดียวพอ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราได้แล้ว square root ห้าคูณกับ สี่สิบห้า นักเรียนจะคูณกันเลยก็ได้ แล้วถอดรากก็ได้ หรือถ้ามองให้ชัดขึ้นนะลูก ถ้าจะมองให้ชัดขึ้น นักเรียนจะต้องเหมือนเดิมเลย เหมือนบวกกับลบเลย นำมันมา แยกตัวประกอบ เพื่อจะได้ เจอตัวซ้ำสองตัว หนูจะได้ดึงถอดรากออกมาได้ โอเคไหม ในในที่นี้ห้าเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะและ เพราะฉะนั้นครูจะไม่ยุ่งอะไรกับมัน โอเคไหมลูก คูณกับ สี่สิบห้า ใช่จำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่แน่เลย ลงท้ายด้วยห้าแบบนี้ แสดงว่าต้องมีห้าหารลงตัวแน่นอน เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า เกิดจาก ห้า คูณกับ เก้า ถูกไหมลูก ห้า คูณกับ เก้า อ้าว ต่อไป ต่อไป ทีนี้อ้าวอาจารย์เจอแล้วค่ะห้าหนึ่งคู่ แล้วก็อาจารย์คะหนูรู้ว่าเก้าเนี่ยถอดรากที่สองออกมาได้สามนะคะโอเคไหมนักเรียนคนไหนที่มองภาพเห็นแล้วนักเรียนดึงออกมาได้เลยแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เห็นนักเรียนดูห้า กับห้าเนี่ยคูณกันอยู่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วถูกไหมเก้าบางคนบอกยังมองไม่ออกเลยค่ะอาจารย์นักเรียนก็แยกเลยลูกเก้าเกิดจาก สามคูณกับ สามถูกไหมอ้าวทีนี้โอ้โหเห็นเด่นชัดเลยหน้าตาแบบนี้ ห้า สองตัวถอดรากที่สองได้แน่นอนถอดออกมาจะได้ ห้า หนึ่งตัวถูกไหมห้า สองตัวถอดรากที่สองมาจะได้ห้า หนึ่งตัวเนาะต่อไปคู่ไหนต่อลูก สามเหมือนกันสองตัวถอด square root ได้ไหมถอดรากที่สองได้ไหมได้เนาะได้เป็นสาม หนึ่งตัว เพราะฉะนั้นข้อนี้ห้าคูณกับสามได้ ห้า สามสิบ ห้าถูกไหมลูกได้คำตอบแล้ว ตอบสิบห้าง่ายไหมง่ายกว่าบวกกับลบอีกเนาะอ่ะมาข้อต่อไปข้อต่อไป หารบ้างถ้าเป็นหารบ้างละลูกข้อนี้ square root หนึ่งร้อยแปดหารด้วย square root สาม root ร้อยแปดหารด้วย root สามมี root สองอันหารกันอยู่รวบให้เป็น root เดียวเลยลูกเพื่อความง่าย รวบให้เป็น root เดียวเลยจะได้เป็น square root หนึ่งร้อยแปดหารด้วยสามทีนี้หนึ่งร้อยแปดหารสามลงตัวไหม เทคนิคคราวที่แล้วครูสอนไปแล้วถูกไหมเทคนิคคือ เอ่อการหารด้วยสามลงตัวนะเทคนิคคือ ให้นำเลขทุกตัวลูกนำเลขทุกตัว มาบวกกันได้เท่าไหร่ร้อยแปดเอาเลขทุกตัวมาบวกกันหนึ่งบวกศูนย์บวกแปดได้ เก้าถูกไหมคะได้เก้า สามหารเก้าลงตัวไหม ดูว่าสามหารผลรวมตรงนี้ลงตัวไหมสามหารเก้าลงตัวไหมลูกลงตัวเนาะแสดงว่าสามเนี่ยก็หารหนึ่งร้อยแปดลงตัวด้วย ใช้ได้กับทุกเลขเลยนะลูกใช้ได้กับทุกเลขเลยไม่เชื่อลองไปดูไม่เชื่อลองไปดูอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ครูเอาสามตัดเนาะเอาสามตัด เอ่อจะได้เป็นสามหนึ่งสามสามเท่าไหร่เนี่ย สามเท่าไหร่ สามสามเก้าหนึ่งแปดสามสิบ เอ่อสามสิบ หกใช่ไหมลูกสามสิบหก เนาะสามสิบหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ square root สามสิบหกแต่ square root สามสิบหกบางคนมองออกแล้วว่ามันคือหกยกกำลังสองได้สามสิบหกดึงหกออกมาเลยสำหรับคนที่ยังมองไม่ออกนะลูก สามสิบหกเกิดจากหกคูณกับหกถูกไหมเกิดจากหกคูณกับหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกเลยโอเคไหมข้อนี้ตอบหกเลยหรือนักเรียนเอ่อเรื่องเนี้ยเรื่องรากที่สองเนี่ยมันทำได้หลายวิธีเอ่อหลายหลายวิธีมากเลยโหลิ้นพันกันไปหมดเลยได้หลายวิธีมากเลยเพราะฉะนั้นนักนักเรียนจะมองแบบนี้ก็ได้ อันนี้แบบที่สองนะแบบที่หนึ่งแบบที่สองมันมีหลายแบบมากเลยนักเรียน โอเคไหมลองเช็คคำตอบเอาลองเช็คคำตอบเอาอ่ะถ้าแบบที่สองนักเรียนบางคนบอกว่าโหอาจารย์ หนึ่งร้อยแปดหารสามขี้เกียจคิดเลขมากเลยนักเรียนทำแบบนี้ก็ได้นักเรียนกระจายหนึ่งร้อยแปดลูกกระจายหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปด อะไรคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปด อะไรคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปด เก้า สิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดก็ได้เนาะหรือใครจะแยกอย่างอื่นก็ได้เนาะให้มันคูณกันแล้วได้หนึ่งร้อยแปดอ่ะเพราะฉะนั้นทีนี้ต่อต่อทีนี้ต่อ ถ้าอย่างเงี้ยเลขมันจะน้อยลงถูกไหมมองง่ายขึ้นหนูจะเอาสามไปตัดเก้าเลยก็ได้ ได้หมดได้หมดแต่ในที่นี้ไหนๆก็ทำแล้วเนาะทำให้เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยแล้วกัน เก้าเกิดจากสามคูณสาม สิบสองเกิดจาก สี่คูณ สามถูกไหมลูกอ่ะ หารด้วยสาม จากนั้นสามบนสามล่างตัดได้หนึ่งตัวตัดได้หนึ่งตัวใน square root ครูจะเหลือ root สามคูณสาม สี่ตัวนี้ ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะครูเปลี่ยนเลยนะครูเปลี่ยนเลยให้กลายเป็นสองคูณสองอ่ะทีนี้มองง่ายเลยลูกมีกี่คู่ สองคู่นะคือสามกับสองหนูก็ดึงสามออกมาข้างนอกคูณกับสองดึงออกมาข้างนอกสาม สอง หกได้คำตอบหกเท่ากันเลยไม่ว่าคิดวิธีไหนคำตอบของนักเรียนจะเท่ากัน โอเคนะถ้าคิดเลขไม่ผิดนะลูกถ้าคิดเลขไม่ผิดโอเคข้อต่อไปข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย เออเอาแบบไหนดี อ่ะเอาแบบนี้บ้างเอาแบบตัวอย่างที่สี่บ้าง มีค่าคงที่อยู่ข้างหน้าแหละมีค่าคงที่อยู่ข้างหน้าค่าคงที่ส่วนค่าคงที่ square root ส่วน square root โอเคไหมข้อนี้ครูแยกสามออกมาก่อนอ่ะสามเป็นเศษอยู่ข้างบนแยกออกมาก่อนทีนี้มี square root สอง square root หารกันอยู่รวบให้เป็น square root เดียวลูกเพื่อความง่าย เพื่อความง่ายอ่ะหนึ่งร้อยหกสิบสอง หารด้วยสิบแปด ทีนี้ นักเรียนใช้อะไรตัดก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยโอเคไหมใครมองภาพแบบไหนง่ายกว่านักเรียนใช้เทคนิคนักเรียนโอเคนะแต่ในที่นี้ครูขอ แยกเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสอง หารสองลงตัวแน่มันต้องเกิดจากสองคูณกับอะไรสักตัวหนึ่งสองคูณอยู่กับแปดสิบเอ็ดคิดเลขอย่างเร็วเลยสองคูณอยู่กับแปดสิบเอ็ดหารด้วยสิบแปด สิบแปดครูเอาเก้า คูณกับสอง โอเคไหมเก้าคูณกับสองจากนั้นครูคิดต่ออีก แปดสิบเอ็ดเกิดจากเก้าคูณกับ เก้าถูกไหมลูกเก้าคูณกับเก้าหารด้วยเก้าคูณกับสองครูไม่แยกแล้วเพราะครูเห็นเก้าบนเก้าล่างสองบนสองล่างตัดกันได้แน่นอนเพราะฉะนั้นครูตัดเลยลูก ตัดอย่างละหนึ่งเนาะตัดได้อย่างละหนึ่งเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นต่อมาครูจะเหลือเท่าไหร่ลูก สามเป็นค่าคงที่ข้างหน้าถูกไหมสามเป็นค่าคงที่ข้างหน้าติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนข้างใน square root จะเหลือ เหลือเก้าตัวเดียวเลยถูกปะอ่าเหลือ root เก้าตัวเดียวเลย เหลือ root เก้าตัวเดียว root เก้าคือเท่าไหร่ล่ะ ถ้าใครบอกว่าโอ้มองยังไม่ออกเลยทำมาหลายข้อก็ยังมองไม่ออกไม่เป็นไรแยกเลย root เก้าเกิดจากสามคูณกับ สามนี่ไงลูกสามซ้ำกันสองตัวถอดรากที่สองออกมาได้ไหมลูก ได้เนอะเพราะฉะนั้น สามถอดเอ่อสามคูณสามถอดรากที่สองออกมาก็จะได้ สามนี่นะสามตัวหลังนะลูกสามตัวหลังเพราะฉะนั้นสามคูณสามได้ เก้า ง่ายมากเลยข้อนี้เนาะ มี concept เดียวเลยลูกค่าคงที่ก็ส่วนค่าคงที่ square root ก็ส่วน square root ถ้าคูณหรือหารกันอยู่รวบให้มาเป็น square root เดียวไหนเราลองมาดูข้อท้ายอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ หลายคนอาจจะเกิดความสับสนแต่ใช้ concept เดิมทุกข้อนะลูกใช้ concept เดิมทุกข้ออะเรามาดูกันก่อน ลบหก ห้าแล้วก็สามเป็นค่าคงที่ถูกไหมแยกเขาไปไว้ข้างหน้าเลยแยกเขาไปไว้ข้างหน้าเลย ลบหกคูณกับห้านักเรียนดูตัวเชื่อมด้วยนะลูกดูเครื่องหมายที่เชื่อมด้วยนะลบหกคูณกับห้าเป็นเศษอยู่ข้างบนถูกไหมแต่ในที่นี้ข้อนี้ลบสามมันอยู่ข้างบนข้างล่างลูก มันเป็นตัวส่วนเนาะอยู่ข้างล่างอ่ะเขียนติดไว้ข้างล่างเอาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เดิมแค่ย้ายมาข้างหน้าเฉยๆอ่ะโอเคต่อไป square root สอง square root square root บน square root ล่างแสดงว่าหารกันอยู่รวบให้เป็น square root เดียวเลยข้างบนคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหารด้วยเก้าสิบแปดโอเคทีนี้ทีนี้ ค่าคงที่ค่าคงที่ข้างหน้าจัดการมันเลยลูกจัดการมันเลย ลบหกคูณกับห้าได้ ลบสามสิบ ลบสามสิบหารด้วยสามได้เท่าไหร่ลูกลบสามสิบหารด้วยสาม ได้เหลือเป็นลบ สิบถูกไหมถ้าคิดเลขไม่ผิดจะเหลือลบสิบต่อไปใน square root ใน square root หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโหครูไม่รู้หรอกเท่าไหร่เนี่ยเยอะมากเลยแต่ครูเห็นลงท้ายด้วยห้าครูเอาห้าหารแน่นอน ห้าหารหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่ลูก สาม อ่าหนึ่งเจ็ดห้าหารห้าเนาะสามสิบห้าสองห้า ห้าห้ายี่สิบห้าอ่ะ ได้เป็นห้าคูณกับสะเอ่อสามสิบห้าโอเค ต่อไปหารด้วยเก้าสิบแปด ครูก็ไม่รู้อีกแหละสามหารไม่ลงตัวเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดหารสามหารไม่ลงตัวนั้นครูใช้สองละกันสองคูณกับ สี่สิบเก้าได้เก้าสิบแปดโอเคได้เก้าสิบแปดต่อไปค่าคงที่ข้างหน้าลบสิบเอาไว้เหมือนเดิมลูกลบสิบเอาไว้เหมือนเดิมตัวข้างใน square root สามสิบห้ายังไม่เป็นจำนวนเฉพาะสามสิบห้าเกิดจากห้าคูณกับ เจ็ดถูกไหมห้าคูณกับเจ็ดหารด้วยสองคูณกับสี่สิบเก้าเกิดจากเอ่อเจ็ด คูณกับเจ็ดโอเคนะ ต่อไป เราได้แล้วเราได้แล้ว ลบสิบค่าคงที่ติดไว้เหมือนเดิมข้างบนได้และหนึ่งคู่ข้างล่างล่ะลูกข้างล่าง ได้แล้วอีกหนึ่งคู่ถูกไหมได้แล้วอีกหนึ่งคู่อาจารย์คะทำไมเราไม่เอาเจ็ดบนเจ็ดล่างตัดกันล่ะคะ ถ้าตัดข้างล่างจะไม่ครบคู่จะดึงไม่ได้ถูกไหมลูกอ่ะเดี๋ยวครูบอกเดี๋ยวครูบอกสมมติครูไม่ตัดก่อนครูไม่ตัดก่อน ข้างบนครูดึงห้าออกมาใช่ไหมลูกครูดึงห้าออกมาข้างล่างครูดึงเจ็ดออกมา ใน square root ครูเหลือเจ็ดส่วนด้วย สองเนาะเจ็ดส่วนสองข้างบนจัดการเลยลบห้าคูณกับห้าได้ลบห้าสิบส่วนเจ็ด คูณกับเจ็ดส่วนเอ่อคูณกับ square root เจ็ดส่วนสองนี่คือหนึ่งคำตอบ แต่ถ้านักเรียนตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้นักเรียนบอกว่า หนูตัดเจ็ดกับเจ็ดค่ะอาจารย์นักเรียนตัดเจ็ดกับเจ็ดนะนักเรียนจะได้คำตอบว่าลบสิบคูณกับข้างบนเอาห้าออกมาได้ แล้วก็ไม่มี square root ข้างบนถูกไหมส่วนข้างล่าง ตัดเจ็ดไปแล้วจับคู่ไม่ได้แล้วนักเรียนจะเหลือ square root หนึ่งส่วน สิบสี่แบบนี้ถูกไหมลูกนักเรียนจะได้ลบห้าสิบ root หนึ่งส่วน สิบสี่ โอเคไหมโอเคไหมได้สองคำตอบนะนักเรียนจะคิดแบบไหนก็ได้โอเคไหมคะสำหรับข้อนี้ มันไม่ตายตัวลูกอยู่ที่วิธีการคิดเหมือนการคิดเลขอะถูกไหม นักเรียนบางคนอาจจะคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่คำตอบของนักเรียนเท่ากันแต่ในกรณีนี้คำตอบไม่เท่ากันถูกไหมแต่เวลาเช็คแล้วคิดคำตอบจริงๆแล้วคำตอบสองอันเนี้ยค่าเท่ากันลูกค่าเท่ากันให้มันค่าเท่ากันก็พอเนาะโอเควันนี้ พอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับเรื่องการคูณและการหารกรณที่สอง โอเคนะคะถ้านักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนสามารถสอบถามครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะโอเควันนี้ครูก็ขอจบคลิปการคูณและการหารกรณที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะ
Corners of the smile that you wear. I like you more. The world may know, but don't be scared, 'cause I'm.